เอาไหว้พระ ไหว้ครู่ก่อน <coughs> นี่จุดธูปจุดเทียนก็ได้ละมั้ง บอก อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นิมนต์นั่ง บอกมาทางหน้าพี่ คือว่าเห็นกระดาน ให้ใกล้ไปแล้วจะเห็นกระดานนั่นสิ ก็สินั่ง ขอเจริญธรรมนักเรียนธรรม นักธรรม ธรรมสันตรี ปีนี้เจริญศิลป์เฮา เจ้าคณะตำบลพระครูเพิ่นว่าทรง ร่วมแล้ว40ว่าซั่น เอาใจใส่ ในการศึกษา ศึกษาหรือสิกขาอันเดียวกันนั่นล่ะ การ เรียนรู้ การศึกษาภาษาสันสกฤต สิกขาแปลว่าภาษาบาลี การเรียนรู้ของคนของพระภิกษุ มันก็เลยกำหนดให้ สำหรับพระภิกษุมันเรียกว่านักธรรม คนธรรมดาเรียนคือเฮาเนี่ย ว่าเป็นธรรมศึกษา เป็นธรรมศึกษา ประโยชน์มันก็มีคือเฮาสิได้ฮู้ ในสี่สาขาวิชาคือวิชาที่เกี่ยวกับเฮาเข้าใจส่ำใดเรื่องเกี่ยวกับธรรม เรื่องเกี่ยวกับ ความเป็นไปธรรมะหรือธรรมชาติอิหยังก็ตามที่เพิ่นว่านั่นคำสอนของพระบรมศาสดา เฮายอมรับนับถือเพิ่นสอนแนวใดเพิ่นเทศแนวใดเฮาเข้าใจส่ำใดเพิ่นก็สิให้ ขอมา ให้คำมาเฮาก็เอาไปเชื่อมใส่อธิบายให้ได้ เรียกว่าวิชากระทู้ธรรมเป็นวิชาแรกของการสอบมือแรก แล้วก็วิชาต่อไปก็ ธรรมะ วิชาธรรมะคือธรรมศึกษา หรือวิชาธรรมะนี่หมายถึงว่า เพิ่นสิแบ่งเป็นหมวดไว้ทุกกะคือหมวด2ไปจนฮอดพู้นล่ะหมวด16เพิ่นก็มี สำหรับนักธรรมตรีเพิ่นก็สิบ่หลาย ความเข้าใจเขาท่องตามในนวโกวาทนั่นล่ะอันนี้คือหมวดธรรม เพิ่นก็สิเฮาเรียนเบิดเล่มเบิดหน้าหยังก็ตามเพิ่นจะมาถามน้อยๆนึงดอกบ่หลายดอก10ข้อ เฮาอธิบายไปตามนั้นบ่แม่นว่านั่นเด้คือเฮาเรียนรู้นี่ล่ะ เรียนรู้ต้นไม้ในต้นไม้เบิดในป่า แต่ว่ายามสิเอามาเฮ็ดยาแล้วเอามาเฮ็ด10ต้นเท่านั้น ประโยชน์มันเป็นจังซั่นเด้แต่ว่าต้องเรียนรู้เบิด เทิงมีพิษบ่มีพิษ อันนี้ก็แบบเดียวกันเด้เพิ่นบ่ได้สอนอย่างเดียวเพิ่นบ่ได้สอนแต่ทางมันดีๆเด้ นะ เทิงดีกุศลธรรมาอกุศลธรรมาเพิ่นก็บอกแล้วก็ อัพยากตาธรรมาคือเป็นกลางๆเพิ่นก็บอกพระพุทธเจ้าเพิ่นบอกเบิดชี้แนะแนวทางเบิดเป็นจังซั่น เฮาสิเอาเฮ็ดจังแนวใดปฏิบัติแนวใดนี่คือวิชาธรรมะ วิชาพุทธะบัดนี้วิชาพุทธประวัติ คนแต่ละคนเกิดขึ้นมาเนี่ยต้องมีพ่อมีแม่ปู่ย่าตายายของเฮานี่พระบรมศาสดาเพิ่นก็มีพ่อแม่ปู่ย่าตายายมา เพิ่นเกิดอยู่ไส ใหญ่อยู่ไสเรียน วิชาการจังใดออกมา แสวงหาโมกขธรรมเพิ่นพ่ออีหยังแน่ พ่อผู้ใดผู้ใดเป็นผู้ยอมรับนับถือผู้แรกผู้ที่ผู้แรกผู้สุดท้ายมันก็สิมีบอกเบิดเรียกว่าวิชาพุทธประวัติคือประวัติของพระพุทธเจ้าหรือผู้เกี่ยวข้องทั้งหลาย ตามภูมิธรรม สำหรับนักธรรมตรีนี่ก็สิร่วมไปเบิดแต่ว่านักธรรมโทธรรมเอกก็เจาะลงไปเรื่อยๆบัด นักธรรมเอกก็ฮอดพุ่นละพระ อสีตมหาสาวก สาวกถึง80องค์80รูปมันมีอีหยังแน่เพิ่นได้รับเอตทัคคะได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้าแนวใดก็สิร่วมเข้าไปในหัน วิชาพุทธประวัติคือประวัติของพ่อของแม่ของพระบรมศาสดาวันไป วิชาสุดท้ายกับวิชาวินัย วินัยก็คือหมายถึงว่าคนอยู่นำกันเป็นสังคมหนึ่งก็ต้องมีระเบียบมีวินัย คือกับระเบียบวินัยของทหารนี่แหละ เวลานี้ต้องเฮ็ดนี่เวลานี้ต้องเฮ็ดอันนี้ ต้องให้อยู่ในระเบียบในวินัยเฮ็ดหยังมันจังสิได้จังสิคุ้มได้นั่นน่ะไปคนคือกัน ถ้าคนบ่มีระเบียบบ่มีวินัยก็เบิ่งก็บ่งาม สังคมนั้นก็บ่งาม เดือดร้อนเบิดแล้วถ้ามีระเบียบมีวินัยอยู่หลายคนเป็นร้อยคนเป็นหมื่นคน คือจังครั้งพุทธกาลเขาเคยเรียนเคยศึกษามาเห็นบ่ สมัยก่อนก็อาจสิมีเครื่องเสียงหรือบ่มีก็ได้ เขาก็บ่เห็นเพิ่นก็บ่ได้กล่าวถึง แนวมาส่งเสริมหมู่นี่ พระพุทธเจ้าเทศน์อยู่นี่คนเป็น 400-500 พระเณรก็ 400-500 เพิ่นก็สินั่งไผนั่งมันอยู่เงียบๆเบิ่งลมหายใจเจ้าของฟังธรรมะ คนเว้านี่ก็ได้ยินคือเฮาเดิกๆนั่นน่ะเห็นบ่ ตื่นขึ้นมาเดิกๆ 6 ทุ่มตี 1ตี 2นี่เงียบเบิด นกฮ้องอยู่ไกลๆก็ได้ยินมันปรับเด้ ตาคนก็ปรับแสงตาคนก็ปรับหูก็ปรับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็สิแนวนั้นนั่นน่ะไป เพราะว่าคนอยู่นำกันหลายๆนี่ถ้าบ่มีคนเว้านี่ เพิ่นก็สิเงียบไปเพิ่นสิตั้งใจฟัง อันนี้ก็แนวนึงเด้นี่ความอัศจรรย์ เพราะว่าเพิ่นเป็นผู้ถึงแล้วนะในครั้งพุทธกาลเป็นผู้ถึงแล้วคือไปฟังธรรมนี่ก็ไปแบบเงียบๆไป คือเห็นในสังคมอินเดียที่เขาเคยเห็นนั่นล่ะ อยากนั่งใส่เขาเจ้าก็นั่งว่าแต่มีชีวิตมีลมหายใจอยู่นี่มีหลายแบบหลายอันนั้น อาจสิเป็นแบบนั้นก็ได้ อันนี้คือวิชา มีระเบียบมีวินัย มีวินัยแล้วก็พร้อมที่สิรับมันไปคือเฮา เฮ็ดภาชนะสะอาดไว้ถ้ารองรับน้ำที่สะอาดเพื่อพร้อมที่มาดื่มมากิน อันนี้ก็แบบเดียวกัน พระเณรก็ต้องมีวินัยบัดนี้ถ้ามีวินัยแล้วก็เบิ่งพระเป็นพระเณรที่งาม มีระเบียบมีวินัยวินัยของพระเณรอีหยังแน่ เพิ่นว่างไว้เขาสู่อุเทศมาสู่อุเทศทุก15มื้อเรียกว่ามาในพระปาติโมกข์ มี227สิกขาบทมีหยังแน่นท่องให้มันได้ให้มันเข้าใจเบิด คือกันล่ะกับนั่นเฮาสิเฮ็ดอันนี้เป็นพระใหม่เณรใหม่นี่แฮงคัก ต้องมี สติสมบูรณ์นั่นน่ะไปมีสติสมบูรณ์ สิเฮ็ดสิพูดสิทำอิหยังก็ตามนะมีสติสมบูรณ์นี่ก็สิเป็นพระเณรที่ดี มีเป็นคนมีวินัย สินั่ง สิถ่ายอุจจาระปัสสาวะบ้วนเขระนี่ก็บ่ให้ลงในของสดของเขียวนี่มาในพระปาฏิโมกข์เลยเด้ นะเพื่อได้รักษาสิ่งแวดล้อมปานนั้นล่ะพุทธเจ้ารักษาสิ่งแวดล้อมแต่ 2,000 ปีแล้วเด้ บ่ว่าของก็สิมา อันคือจังเขาเจ้าเฮ็ดคุมื้อนี้ บ่แม่นว่าซั่นพุทธเจ้าเพิ่นสอนมาเบิดแล้วอันนี้คือวินัยของพระภิกษุสามเณร คันผู้ใดเฮ็ดได้จังซี่ก็เป็นพระเณรที่ดีที่งามรักษาสิ่งแวดล้อมซอยกัน บ้วนเขระก็คือถมน้ำลาย เป็นภาษาบาลี ในของสดของเขียว อุจจาระก็คือถ่าย ปัสสาวะก็คือเหี่ยวบ่เหี่ยวหดมันสิตายความหมายของเพิ่นปานนั้นเด้เพิ่นเคารพธรรมชาติเคารพอิหยังทุกสิ่งทุกอย่างนี่คือวินัยเด้ เป็นจังซั่น แนวอื่นน่ะก็หลายก็หันบาดนี่หลายก็หันที่เกี่ยวที่เฮาสิได้อีหลีเนี่ย คือเขาเจ้ามี ความคิดเห็นแตกต่างกันออกไปว่าแนวนึงบ่ได้ใส่ดอก บ่สวดก็ได้ดอกก็มีอีกดิแนวคิดแนวนึงก็ได้ แนวที่มาในพระปาฏิโมกข์ที่เกี่ยวกับภิกษุณี ภิกษุณีสำหรับเถรวาทก็บ่มีแล้วล่ะ แต่เป็นหยังคือจังบ่ เศร้าสวดก็คือคงไว้ ก็คือคงไว้ด้วยบาลี แม่นบ่มีเขาก็พิจารณาเบิ่งดูก็คือยังขอนี่แหละขอ ปาฏิเทสนียะนี่ล่ะ มี ไปในที่นิมนต์ ภิกษุณีสมัยก่อนก็สิคือจังแม่ขาวแม่ซี่เดี๋ยวนี้ล่ะผู้หญิงคันให้เป็นใหญ่แน่คันให้ได้นั่นแน่เนี่ยเพิ่นสิมี power ขึ้นมาลดดอกไปชี้บอกนั่นบอกนี่นี่เด้อองค์นี้หลวงพ่อองค์นี้เพิ่นมักอันนี้ตัวหลวงพ่อองค์นี้มักอันนี้นั่นล่ะพระถ้าพระอยู่ในหันไปในที่นิมนต์บ่บอกว่า นางออกไป ให้ไล่ออกไปนะถ้าบ่บอกจักองค์นี่เป็นอาบัติปาฏิเทสนียะนี่ล่ะเพิ่นว่า เป็นจังซั่นเด้ต้องพิจารณา เดี๋ยวนี้บ่มีภิกษุณีล่ะมีแม่ขาวเห็นบ่แม่ขาว นะเป็นจังซั่นบ่บอกบ่พาดพิงผู้ใดดอก ผู้หญิงสิเป็นจังซั่น เพิ่นว่าก็เลยเพิ่นเฮาก็เลยเอามาพิจารณาซะบัดนี้มาพิจารณาบ่มีภิกษุณีอีหลีก็คงไว้นะคือเพศตรงข้าม บ่แม่นแนวย่านแล้วก็บ่แม่นแนวหาร บ่แม่นแนวย่านก็บ่แม่นแนวหาร คือสิซุ่มไม่ออกแล้วละ นะ มาจังหันจังเพนจังนั่นเลี้ยงพระภิกษุสามเณรก็ได้อันตรายดีก็ อันตรายก็แม่นไม่ออก อันใกล้ที่สุดได้ประโยชน์ที่สุดก็แม่นไม่ออกล่ะคันไม่ออกไปนำก็บ่ตาย เขาเจ้าแต่งนั่นแต่งนี่ไปเป็นจั่งซั้นแต่เพิ่นบ่ให้ใกล้แล้วก็บ่ให้ไกล แล้วก็บ่ให้ย้านแล้วก็บ่ให้หัน มีอยู่สองอย่างคือสายไฟเห็นบ่นี่สายไฟมันมามันหมุนพัดลมให้เฮาอันนั้นอยู่นี่ มันมานำกันเด้คู่กันมา ห่างกันบ่ได้ว่าแต่ไปห่างกันนี่คนบักกะเตโลดบ่ครบวงจร ถ้ามันไปนำกันแต่มีสนวนหุ้มอยู่ดีนี่บ่เป็นหยัง ลงในน้ำก็ได้ เป็นจั่งซั้นเด้ก็ต้องมีสนวนในหุ้มคือสนวนก็คือความ พอดีของไผของมันนั่นล่ะ เป็นจั่งซั้นต้องพิจารณาเปรียบเทียบ อันนี้คืออธิบายสู่ฟังกับเรื่องเกี่ยวกับพระวินัยเป็นวิชาสุดท้ายของมื้อสุดท้าย เพิ่นสอบนักธรรมตรีนี่นักธรรมตรีโทเอกหยังก็อย่าดอกนักธรรมนี่ สมัยก่อนพู้น ก่อนสิออกพรรษาเนี่ยเพิ่นจะให้พระนวกะซุ่มเขาเจ้าลาบวช ข้าราชการครูข้าราชการทหารตำรวจหยังก็อย่าเขาจะให้3 เดือน บาดนี้ซุ่มมื้อนี้สึกไปเพิ่นกำหนดสอบนักธรรมตรีนั่น คันออกพรรษาไปแล้วพร้อมนักธรรมโทธรรมเอกพู้นล่ะ หลังจากลอยกระทงแล้วพู้นจังสิได้สอบเขาเจ้าก็เลยบ่ได้อยู่บัดนี้ ไปเอามาเลยมาจัดระเบียบใหม่กันมา10 กว่าปี20 ปีขึ้นมานี่ล่ะ เขาเจ้าก็เลยเอาร่วมมาเป็นนักธรรมตรีหม่องเดียวซะ แต่กี้ผู้ใดสิสอบนักธรรมตรีสิบ่ได้สอบนวกะมันก็เลยเป็นการซ้ำซ้อนเพิ่นก็เลยมาปรับเปลี่ยนใหม่ ปรับเปลี่ยนใหม่แต่ป่านนี้ก็ยังบ่มีผู้ใดอยากนั่นอยู่เด้ คล้ายๆว่าบ่มีความ อยากได้อยากมีอยากดีอยากเป็นใน ไอ้ ความรู้ในพุทธศาสนาหม่องนี้นะ เรียนก็บ่ปานใด บางหม่องนี่ได้ยินว่ามา เป็น10 กว่าปีขึ้นหลังเลยเด้ เจ้าอาวาสคุ้มหลายสิขาเจ้าอาวาสว่าซั่นเจ้าอาวาสคุ้มหลายแต่ว่าของเฮานี่บ่ได้คุ้มเด้อ มันเป็นนั่นเด้อ มันสิเป็นแนว มันขึ้นอยู่กับเจ้าอาวาสหรือผู้นั่นมีไอดอลท่านไปแต่ว่าผู้ มีผู้ฮีโร่ในดวงใจ คือครูบาอาจารย์เพิ่นนี่เพิ่นสิเฮ็ดภารกิจหมู่นี้ให้แล้วเบิดตั้งแต่ที่แรกเลยเด้บ่แม่นย่องเจ้าของเด้ แต่ก่อนน่ะอยาก ไปสอบในมื้อ ลงอุโบสถแล้วเตรียมของไปสอบวัดศรีสว่างนี่โอ้ยเตรียมไว้แต่พี่ มัดบาตรมัดหยังไว้สิได้ไปบิณฑบาตนอกสถานที่เด้ นะ เป็นจั่งซั้นอยากไปอยากเรียนอ่านอีหลี ก็ได้เมื่อมันได้แล้วบัดนี้มันเบิดภาระหมู่นี้ไปเฮาก็บ่ได้ว่าสิอยู่ปานนี้ดอก บ่ได้ว่าสิอยู่ปานนี้ มันก็เลยเบิดภาระเบิดภาระหมู่นี้ คือจังทำวัดสวดมนต์อีหยังนี่ล่ะคันเบิดภาระแล้วแม้แต่ปาฏิโมกข์แม้แต่อีหยังก็ตามถ้าเฮาได้ฝึกได้หัดได้ อันนั้นอีหลีแล้วมั่นใจเจ้าของอีหลีแล้วบาดนี้หลังๆมาบัดนี้คุณภาพตัวนี้ล่ะหรือความสามารถหมู่นี้ล่ะมันสิมาส่งเสริมบัดนี้ มาส่งเสริมเมื่อเฮาไปอยู่หรือใหญ่ขึ้นมานี่ ก็สิบ่มีปัญหาเรื่องนั้นคือจังเดียวนี้ ผู้สิเป็นเจ้าอาวาสเนี่ย ต้องได้นักธรรมเด้ บ่ได้นักธรรมเจ้าสิ20พรรษาก็ตั้งบ่ได้ บาดในบางจังหวัดนี่ฮอดนักธรรมเอกพุ่นล่ะ นักธรรมเอกเขาจังสิตั้งให้ได้ จังสิตั้งเจ้าอาวาสก็รักษาการไปนั่นแหล้วส่วนสิได้สอบผู้อายที่บาดนี่อาย20 30พรรษาไปละอาย คันอายแล้วก็เบิดละบาดนี้เบิดสิทธิ์ นี่ ตรงๆเลยบัดถ้าอยู่ได้ไปเป็นครูบาอาจารย์ไปบัด อยู่ได้ไปเป็นครูบาอาจารย์โอ้มีปัจจัยพ่อออกไม่ออกอยากให้ไปอินเดียปั๊บสิเฮ็ดเสนอสตพไปบ่ได้นักธรรมบ่ได้ครับ หยุด ไปบ่ได้ เดินบ่ได้แล้วไปเดินหน้าบ่ได้ นักธรรมมันต้องได้ให้นักธรรม สักสั้นหนึ่ง เอามันโลดแล้วตั้งแต่น้อยๆซ้ำนี่นะห้วยนักธรรมตรีโทเอกการเรียนการศึกษาบ่สันโดนมากมันสิเป็นนั่นเด้มันสิเป็น เป่าๆบ่นั่น คือความรู้หมู่นี่มันคล้ายๆกับคอมพิวเตอร์แล้วเฮาอัดเข้าไปแล้วแม้นมันสิมีอิหยังมากก็ตาม ว่าแต่บ่ฟอร์แมตมันถิ่มก็ว่าแต่บ่ตายว่าน่ะไป มันสิเข้ามาเองมันสิขึ้นมาเองบางนาทีเฮาไปคือยังไปอยู่มอง เฮาบ่เคยไปบ่เคยเห็นบ่เคยได้จักเทื่อเนี่ย คือสมัยก่อนผมไป พูนไปอยู่ไปเที่ยว ศึกษาหาความรู้นำครูบาอาจารย์แถวภาคกลาง ตั้งแต่ราชบุรีฮอดเพชรบุรี ฮอดจันทบุรีพู้น ไป เบิ่งไปเห็นไปนั่น มันสิมีความแตกต่างกันจากบ้านเฮามีความแตกต่างนั่น คือยังทำวัดสวดมนต์นี่ล่ะทำวัดสวดมนต์เพิ่นสวดจังไดน้อยหยังเนี่ยมันสิเป็นการศึกษาเด้บัดเฮาเมื่อเฮาได้นักธรรมแล้วเฮาไปไสเฮาก็รักษาตัวเจ้าของกลุ่มแล้วเด้รักษาตัวเจ้าของกลุ่มในส่วนหนึ่งแล้ว มันแท้มีความสามารถได้ปฏิโมกข์เขาเจ้าแฮงอยากให้อยู่นำ พระ ส่วนมากเพิ่นสิบ่มี บ่เอาอีหลีนะถ้าเอาอีหลีก็บ่เป็นหยังเด้เคยเห็นพระฝรั่งเขาเจ้าบ่ยอมเด้นิสัยของฝรั่ง เขาจะสิบ่ยอมถ้าเห็น เจ้าเฮ็ดได้ข้อยต้องเฮ็ดได้ว่าท่องปฏิโมกข์ได้หลายองค์เด้อยู่เมืองเลยนี่หลายองค์สอบนักธรรมเนี่ยนักธรรมตีโทเอกเนี่ยเขาเจ้าสอบคู่ปีคู่ปี เป็นจังซั่นเด้พระฝรั่งขนาดไม่เขียนภาษาไทยแม่นบ่เขียนภาษาไทยเขียนภาษาอังกฤษก็ได้เอา ตรวจให้ได้บัดนี้ เป็นจั่งซั้นเพราะว่าขึ้นกับความเข้าใจภาษาบ่ได้นั่นดอก บ่แม่นว่าสิ นั่นเด้ มีผู้อธิบายผู้อันนั้นให้ฟังมีหลักสูตรอยู่มีถึง2ภาษา3ภาษาพุ่นละคุมื้อเนี่ย บ่ได้ยากเพิ่นเปิดโอกาสให้เบิด เพราะฉะนั้นความอุตสาหะพยายามความอันนั้นของพระภิกษุสามเณรใหม่นี่เป็นของที่สำคัญ อย่าว่าบ่ได้เด้อยู่ได้ไปเป็นมาได้เป็น หลายพรรษามาได้เป็นเจ้าอาวาส5พรรษา10พรรษาขึ้นไปเป็นนั่นเป็นพระเถระเข้าไปแล้วเขาเอิ้นหลวงปู่หลวงพ่อแล้วเป็นหัวหน้าสวดมนต์นำหมู่บ่ได้บ่ได้ละ หลวงพ่อได้นักธรรมหยังสิเฮ็ดพาสปอร์ตก็เอาหาบ่ได้ก็เบิดแล้วบัดนี้ เป็นจั่งซั้นเด้ต้องขยันที่แรกที่ สำหรับมื้อนี้ นัดมาติวเข้มนี่ก็เพราะว่า วันอาทิตย์เพิ่นก็สิใช้สถานที่นี้เป็นหม่อง พลังจิตานุภาพเพิ่นมีนักเรียนมาเรียนนำพระครูราช บานเฮาก็เทิงวันพระพร้อมก็สิบ่สะดวกนะก็เลยนัดมื้อนี้ มาแต่ใดก็บ่เป็นหยังดอกซุมเพิ่นบ่มาก็ อาจารย์เจ้าอาวาสเพิ่นก็สิจัดการบริหารเอามันก็บ่ยากหยังดอก วิชา ตั้งแต่งกระทู้มื้อนี้ก็สิมอบให้ทางกองเลขาเพิ่น แนะนำวิธีการ แบ่งหน้ากระดาษออกจังใดแน่เอาอันใดมาเชื่อม ต่อมาเชื่อมแนวใดเพิ่นให้มาตัวนึงแล้วเฮาสิ เฮ็ดจังใดจังสิ เอามาเชื่อมได้จักกระทู้นึงแล้วก็สรุปคือเฮาเรียงความนะเรียงความในสมัยอยู่ชั้นประถมอยู่มัธยมเหมือนกัน เพิ่นตั้งขึ้นมาให้เอาแต่งเรียงความเรื่องควายดูว่าสิ ควายมันเป็นไงเฮาอธิบายไปตัวสีดำมีเป็นสัตว์มีกีบยังอธิบายไป เสี่ยวยังมาเชื่อมใส่บัดนี้มันคือกันกับควายอย่างนี้เอางัวมาบัดนี้งัวมันบ่มักน้ำความแตกต่างแต่เป็นสัตว์มีกีบคือกันกินหญ้าคือกันใช้ประโยชน์จังไดบัดนี้ไล่ไปเบิด อันนี้คือความอธิบายไปให้มันเต็มหน้ากระดาษ บาดนี้ก็สรุปบัดทั้งสองอย่างนี่ก็เป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง ที่เป็นพาหนะก็ได้เป็นอาหารก็ได้แล้วแต่เขาสิอธิบายไปมันคือบทสรุป อันนี้ก็แบบเดียวกันเพิ่นให้มา อย่างกัมมุนาวัตติโลโกนี่คือหมวดกรรม หมวดกรรมใน หลักการในทริคของการสอบทุกอย่างถ้าเอาหมวดกรรมไปใส่เนี่ยสิได้เบิดถ้าเขาท่องหมวดกรรมมาดิหมวดกรรมกับหมวดธรรม สองอย่างนั่นเพิ่นสิตั้งมาให้หมวดขันติหมวดหยังก็ตามไป เฮาไปเชื่อมได้เลยเพราะว่าหมวดกรรมกับหมวดธรรมเนี่ยพระพุทธเจ้าเพิ่นสอนธรรมเนี่ยกับสอนกรรมกรรมนี่คือการกระทำนี่ล่ะ ผลของการกระทำเนี่ยมีหยังคือเรียกว่าวิบากนี่อธิบายมันสิ เฮาเรียนเฮาศึกษามันสิไปเรื่อยๆมันสิม่วนไปเรื่อยเด้ถ้าเฮ็ดให้มันม่วนน่ะถ้าเฮ็ดให้บ่ม่วนบ่ มีศรัทธาบ่มีความเพียรแล้วบ่ม่วนการเรียนนักธรรมเป็นจังซั่น สำหรับมื้อนี้ก็ เสียงหาอธิบายแล้วก็เฮ็ดทั้ง4วิชาเดี๋ยวล่ะให้เข้าใจอย่างน้อยๆให้ได้เข้าใจบ่ให้ขายหน้าหลาย วิธีเขียนก็เขียนตัวบรรจงครึ่งบรรทัดเว้นบรรทัดบ่พยายามให้มันมีการขีดลบขูดขีดแก้ไขวิธีอธิบายก็ อธิบายไปสุดซะก่อนให้มันเต็มหน้าซะก่อนบัดเขาจังมาลอกเอาลอกสุดท้าย กระดาษเพิ่นมีให้กระดาษฟูลสแกปยาวๆมีขีดมีหยังข้างหน้าย่นย่ออะไรเพิ่นสิเฮ็ดเป็นตัวอย่างให้เบิ่ง ว่าถ้าเขียนเป็นเขียนเป็นอธิบายเป็นก็ได้โลดดอก สำหรับสั้นตรีนี่แต่ว่าสั้นโทสั้นเอกเพิ่นสิไปเพิ่มขึ้นอีกเอามาเชื่อม2สั้นเอกเอามาเชื่อม3หลายหน้าขึ้นไปอีกก็หันเพราะว่าคนละภูมิธรรมเด้ ภูมิธรรมนวกะนี่คือภูมิธรรมตั้งแต่นี่แหละ1พรรษาฮอด5พรรษา ภูมิธรรมสั้นตรี ภูมิธรรมสั้นโทก็แต่6พรรษาไปฮอด10พรรษาภูมิธรรมเถระ ก็พูดแล้ว แต่10พรรษาขึ้นไปนักธรรมเอกนะเพิ่นเปรียบเทียบไปจังซั่น คันได้10พรรษาก็คือฮู้จักฮอดวินัยเรื่องเกี่ยวกับสีมาเกี่ยวกับหยังโดยละเอียดพุ่นเด้ นี่เพิ่น คันผู้ใดสอบได้ตั้งแต่3ปีแรกนี่ก็แสดงว่าเจ้าหัวดี อธิบาย คือเรียนศึกษาให้ดีนี่มันบ่เกินวิชาการทั้งโลกเขาเจ้าดอกทั้งโลกเขาเจ้าแห่งหลายกว่านี้สลับซับซ้อนกว่านี้ สำหรับของทางธรรมเฮาเนี่ยมันเรียนไปแล้วมันเย็นของทางโลกเรียนไปแล้วมันฮ้อนมันฮ้อนบางที่ก็ อันนั้น เพราะฉะนั้นมื้อนี้ก็ขอ อนุโมทนาแก่หมู่แก่คณะสาธมิก ทั้งหลายแล้วที่มาร่วม ฟังเบิ่ง พุละเลิกกันก็3โมงก็คือสิเข้าใจเยอะละมั้ง ส่งเพิ่นก็สิได้ตรวจให้เบิ่งว่าถูกต้องหรือบ่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นก็ขอเจริญธรรมทุกๆท่านเด้อ เจริญธรรม มา <coughs> มีไผแน่นี่ นี่บ่ อ๋อเขาเจ้าว่าสิส่งนั่นมามันมื้อนี้บ่ฮอดเนาะ ใบ สันตรี วัดโนนแสนค่ำ 3ตัวนี้
สวัสดีครับ อาจารย์เจ้าคณะ
โอ้ศิริราช
เพื่อที่จะ แนะนำ เกี่ยวกับการสอบ การนี้ขอกราบนิมนต์ท่านพระครูวีรธรรมสุนทรเจ้าอาวาสวัดศรีราชนาได้พบปะกับพวกเรา ขอนิมนต์ครับ
เฮ็ดมึงดู เขาว่าสิส่งมาเมื่อนี้ได้ล่ะ
ก็ขอเจริญ ธรรมสวัสดี
นะ
จาก
นี่ก็
ทุกรูปมาจาก หลายๆวัดหลายๆสำนัก
แล้วเขาสิส่งมา
การสอบนะครับ
เมื่อนี้ล่ะ
เมื่อนี้ของการสอบ